สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่แตงโมยอมรับแล้วเป็นเพราะใครเลยต้องถอนคดีแตงโมกรณีแม่ของแตงโมนางพนิดาศิรยุทธโยธินพร้อมทนายเดชากิติวิทยานันท์เดินทางมาที่รัฐสภายื่นขอถอนคำร้องเรื่องการตรวจสอบคดีของแตงโมนิดาถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.และยกเลิกหนังสือมอบอำนาจหรือหนังสือยินยอมให้หมอพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์และเต๊สัตวัฒน์เศรษฐกรเข้าร่วมเป็นผู้สังเกตการเผยเหตุผลระบุชัดหมอพรทิพย์ไปก้าวก่ายและแทรกแซงการทำงานของตำรวจล่าสุดความจริงปรากฏที่แท้แม่แตงโมก็โดนตำรวจมาดอกหนึ่งตำรวจไม่ชอบให้ใครมายุ่งโดยทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยคลิปที่แท้คุณแม่กับทนายโดนตำรวจเฉ่งมานี่เองเรื่องที่ทนายกฤษณะมายื่นให้กมธ.หมอพรทิพย์ช่วยลงไปดูคดีแตงโม ดี เอส ไอ แตงโมโดยหลังจากแม่แตงโมยื่นถอดถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกห้า ว่าคำถามจากในเน็ตเลยเขาบอกคุณแม่กลับไปกลับมาตอนแรกก็บอกว่ารักหมอพรทิพย์อยากให้มาช่วยแต่ตอนนี้มาหาว่าหมอพรทิพย์ให้สัมภาษณ์เยอะแม่แตงโมตอบว่าไม่ใช่เรื่องสัมภาษณ์เอาให้ตรงประเด็นสิก้าวก่ายตำรวจเรื่องใหญ่ตอนนี้แม่ไม่ได้เกลียดไม่ได้รู้จักหมอพรทิพย์เลยไม่เคยคุยกับท่านเลยพอมีข่าวก้าวก่ายตำรวจเนี่ยก็ต้องหลีกออกมาให้เขาไปจัดการกันเองระดับท่านผู้การนายพลทั้งหลายเขาไม่มานั่งคุยเองหรอกคุณแม่ก็โดนมาดอกหนึ่งเหมือนกันโดนตำรวจมาดอกหนึ่งไม่ใช่ไม่โดนแม่ไปเซ็นเอกสารที่ทนายกฤษณะทำมาไม่บอกรายละเอียดเลยว่าทำอะไรเราก็เห็นว่าเป็นทนายนึกว่าจะสกรีนมาแล้วเปล่าเลยแม่เพิ่งมาเห็นวันที่ไปวางดอกไม้ให้น้องแตงโมแม่เพิ่งเห็นเอกสารที่ตำรวจบอกขอพบแม่ถูกตำรวจเทศนาบอกแม่ว่าตำรวจถูกก้าวก่ายดูหมิ่นศักดิ์ศรีนะคุณแม่ไหนว่าคุณแม่รักตำรวจไงทำไมปล่อยให้กมธ.คือหมอพรทิพย์มายุ่งกับตำรวจล่ะตำรวจก็เทศนาแม่ไปรอบแล้วก็เอาเอกสารนี้ให้แม่ดูหมายความว่ายังไงไหนบอกว่าชอบตำรวจไงแม่โดนมาก่อนแม่ก็ปรึกษาทนายว่าเอายังไงดีเพราะว่าตำรวจก็เดือดร้อนกันหมดแม่ก็ไม่ทันได้อ่านอ่านเอกสารไม่ละเอียดตำรวจก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งเกี่ยวการทำงานอย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ